สวัสดีค่ะ และวันนี้เราก็จะมารีวิวเกี่ยวกับร้านขายของเล่นที่หลิวจัดเองนะคะ จริงๆแล้วมีไม่ได้มีฝั่งเดียวนะคะ มีฝั่งอื่นด้วยค่ะนี่ค่ะ เปียโน รถเก้าอี้ แล้วมันวันนี้ก็จะมาขายที่ฝั่งนี้ก่อนนะคะ เพราะถ้าฝั่งนี้มันถ้าเกิดว่าเราขาย เราจะขายให้หมดก่อน ถ้าไม่หมดเราจะไปขายฝั่งอื่น แล้วให้มันจบจบไปเลยค่ะ งั้นไปชมกันเลยค่ะ
ติ๊ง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 มาร้านขายของเล่นดีกว่า
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
อืม งั้นเบบีกวินขอรับคิตตี้กับรถพยาบาลค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ
นี่ค่ะ
ขอบขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอ
หนูเก็บเงินมาซื้อของเล่นเองเลยนะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย เชิญไปดูคนต่อไปกันเลยนะคะ ลูกค้าคนต่อไป มาซื้อร้านขายของเล่นดีกว่าดูคิดว่าร้านขายของเล่นนี้จะมีอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
อืม งั้นกวินขอรับเพชรสะพ้ายอันใหญ่นะคะ
ห้าร้อยบาทจ้า
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ ไป
ขอบคุณค่ะ ลูกค้าคนต่อไป เอ๊ะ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 มาซื้อร้านขายของเล่นดีกว่า ดูซิว่าจะมีอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
อืม อุดขอรับ ตุ๊กตาเพชรสะพ้ายไซส์มินิ
นี่ค่ะ
สอง
สองพันบาทค่ะ สองร้อยบาทค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ลูกค้าคนต่อไป น่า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 มาซื้อของที่ร้านขายของเล่นดีกว่า
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
อืม ขอดูก่อนนะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง อืม งั้นวุขอรับ เซตตัวต่อร่างกายมนุษย์ค่ะ กี่บาทคะ
ห้าร้อยบาทค่ะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเอาออกก่อนเดี๋ยวพ่อไปหยิบให้นะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่นี้ขายดีจังเดี๋ยวเราขอไป
ลูกค้าคนสุดท้าย วันนี้มาซื้อของที่ร้านขายของเล่นดีกว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอรับเซตบาร์บี้ทั้งเซตเลยนะคะ แล้วก็ขอรับรูบิกด้วยค่ะ กี่บาทคะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะดูว่าของที่ทุกคนซื้อเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่เราก็จะมารีวิวของทั้งหมดที่ซื้อมา
มาค่ะ
ที่ทุกตัวซื้อมาจากร้านขายของเล่นนั้นนะคะ เริ่ม
เดี๋ยวตัง
เบบีเป็นเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นรถกับรถโรงพยาบาลกับคิตตี้ และพี่กวินอ่ะเป็นเพชรเซอร์ไพรส์อันนี้มาดูกันว่าในเพชรเซอร์ไพรส์นี้จะเป็นอะไร เป็นเพชรเซอร์ไพรส์ที่ประดิษฐ์เอง อันนี้ก็เป็นมินิเพชรเซอร์ไพรส์ที่กูซื้อมานะคะ เราแกะดูว่าข้างในมีอะไร
แน่นอนนะคะ
ข้างในของมินิเพชรเซอร์ไพรส์ก็จะเป็นแบบนี้
ดู
เป็นหนูแฮมสเตอร์กับชีส แล้วอันใหญ่ก็เป็น เออแมวน้ำนะคะ อันนี้หลิวประดิษฐ์เอง มีอาหารให้ด้วย
มีอาหารด้วยหัวใจ
เราไปตัวต่อไปกันเลยค่ะ บุซื้อ ตัวตัวต่อร่างกายมนุษย์ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวกล่องของตัวต่อร่างกายมนุษย์นะคะ นี่ แล้วตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้ ข้างๆก็จะมีเป็นเรื่องราวเป็นตัวหนังสือด้วยค่ะ แล้วข้างหลังก็เป็นแบบนี้ ข้างๆอีกข้างหนึ่งก็จะมีบอกว่าเป็น เออตัวหนังว่าคำว่าอะไรภายในต่างๆภาษาอังกฤษเป็นยังไง เราลองเปิดดูข้างในดีกว่า เราเปิดมาดูข้างในแล้วก็จะเจอการ์ดที่บอกว่าว่าแต่ละอย่างภายในแต่ละอย่างภาษาอังกฤษคือยังไงนะคะ นี่เต็มไปหมดเลยค่ะ มีดาวบอกว่ามันสำคัญมากน้อยเท่าไหร่ด้วยค่ะ เราจะรีวิวว่าข้างในเป็นยังไง ข้างในก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ
แล้วก็
ตัวแท่นมีตัวละ มีตัวร่างกายมนุษย์นะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็มี เอ่อ มีพวกชิ้นส่วนตัวต่อร่างกายมนุษย์กับ การ์ดพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองต่อดูค่ะ แล้วเราก็จะเทออกมานะคะข้างในก็จะเป็นแบบนี้ต่อทุกอย่างเลย ต่อทุกอย่างเลยค่ะ
เขาบอกเหรอคะ
แล้วก็มีเสียงแบบนี้ได้ด้วยค่ะ
มีต่อแขนดีกว่าไม่เอาเท้า หนูอยากต่อข้อมือ
เดี๋ยวขอลองไปต่อดูนะคะ ปิดก่อนดีกว่า ลองต่อดูค่ะ ลืมไปว่าตอนนี้มันก็มีคีบๆด้วยค่ะสีเหลืองๆที่เขาให้มาแต่ว่าเราใช้ดีไปแล้วไม่เป็นไร
ไม่อยากอาชีพอย่างนี้
และนี่เราก็ต่อเสร็จแล้วนะคะ ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะ
แล้วของที่ที่หลินของที่หลินซื้อก็รู้อยู่แล้วว่ามีเป็นของพวกนี้นะคะ ก็จบไปแล้วสำหรับการ รีวิวร้านขายของเล่นและรีวิวของเล่นค่ะ บ๊ายบาย